บริษัทชังแทร็กเตอร์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องตัดอ้อยและเครื่องสางใบอ้อยที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยต่อเนื่องยาวนานด้วยคุณภาพสินค้าและบริการเราจรึงจากล้าการันตีตัดไม่ได้ไม่คิดเงินร้อยเปอร์เซ็นต์สินค้าเรามีหลากหลายอาทิเครื่องตัดอ้อยวังลำที่มีประสิทธิภาพสูงแข็งแรงทนทานเพราะเราเป็นเจ้าเดียวที่ใช้ระบบเพลาขับใบมีดตัดโคนจึงตัดได้ถึงวันละสองพวง และไม่มีการชำรุดง่ายเหมือนระบบโซ่ในรุ่นเก่าและขอแนะนำเพิ่มเติมกับเครื่องสั่งใบยอ้อย Chang Fractor โดยระบบการตีที่สามารถปรับทิศทางการตีขึ้นหรือลงได้สะดวกเนื่องจากเรามีเพลาขับที่ต่อกับ PTO จำนวนสองเพลาเพื่อความสะดวกในการเลือกทิศทางการตีจึงเหมาะทั้งในการสา่งเพื่อตัดทำพันธุ์และตัดท่งโรงงานและเราเป็นเจ้าเดียวที่สามารถสังใบยอ้อยได้สูงถึง3.8เมตร พร้อมทั้งมีความกว้างตัวเครื่องเพียง90เซนติเมตรจึงสะดวกในการเข้าร่องอ้อยโดยสินค้าที่หลากหลายและทำงานได้ดีทำงานได้จริงทำให้เราได้รับการบอกต่อแบบปากต่อปากจนมียอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยเชิญชมสินค้าและสอบถามจากพนักงานเพื่อให้ท่านได้รับสินค้าที่เหมาะกับท่านได้เลยตัวจริงเรื่องงานเก็บเกี่ยวอ้อยต้องช้างแทรกเตอร์เท่านั้น